อากาศในยามบ่ายแก่ๆของวัดเล็กๆกลางชุมชน เงียบสงบตามแบบฉบับวัดชนบทมีเพียงเสียงนกร้องสลับกับเสียงลมพัดผ่านใบโพเป็นระยะ บุญยืน ชายวัยห้าสิบกว่าๆผู้เป็นทั้งภารโรง และคนดูแลเมรุวัดกำลังนั่งอยู่ที่ศาลาไม้เก่ารอเวลาลงมือขุดหลุมฝังศพไร้ญาติที่เพิ่งมีชาวบ้านนำมาบอกข่าวกับเจ้าอาวาสเมื่อเช้านี้ ขุดไว้ท้ายวัดแถวต้นโพธิ์ที่เก่านั่นแหละ เจ้าอาวาสกล่าวเรียบๆพร้อมยื่นพลั่วให้ ตรงนั้นเลยเหรือครับหลวงพ่อบุญยืนถามพลางเหลือบตามองไปยังแนวต้นโพที่ยืนต้นเงียบๆอยู่ท้ายวัด อืมตรงนั้นเคยฝังศพเก่ามานานแล้วไม่มีใครใช้พื้นที่ตรงนั้นอีกเองก็กลบให้เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้ญาติมาเผาศพ แม้จะรู้สึกฝืดๆในใจแต่บุญยืนก็พยักหน้าเขาไม่เคยขัดคำของเจ้าอาวาสที่ผ่านมาไม่ว่าให้ทำอะไรก็ไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่เวลาต้องเผาศพดึกๆหรือช่วยจัดงานศพที่ไม่มีญาติ เมื่อแดดอ่อนลงบุญยืนก็ถือพลั่วเดินไปยังท้ายวัดบริเวณที่เจ้าอาวาสชี้ไว้แนวต้นโพที่สูงเลี้ยวโยกไหวช้าๆตามแรงลมเย็นมองดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติแต่เขารู้ดีว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาแม้แต่เด็กวัดยังหลบเลี่ยง พอเริ่มขุดได้ไม่นานแค่ผ่านผิวดินไม่ถึงสองฟุตกลิ่นเน่าอ่อนๆก็ลอยโชยมาตามลมกลิ่น ที่เขาคุ้นเคยแต่ไม่เคยชินมันเหมือนกลิ่นเนื้อเปื่อยผสมโคลนเปียกใจหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ตายแต่จังหวะนั้นเองเขากลับได้ยินเสียงบางอย่าง ฮือ เสียงสะอื้นแผ่วเบาราวกับคนร้องไห้อยู่ใต้ดินแผ่วจนแทบไม่แน่ใจว่าเป็นหูฟาดหรือเปล่า บุญยืนหยุดมือพลั่วค้างกลางอากาศ เขาหันมองรอบตัวไม่มีใครไม่มีแม้แต่แมว เสียงหายไปแต่กลิ่นเหม็นยังอยู่ เขาสูดลมหายใจลึกหยิบผ้าขาวม้าในกระเป๋าหลังขึ้นมาผูกจมูกแล้วขุดต่ออีกไม่กี่พลั่วก็พบ อะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ใต้ดิน มันคือห่อผ้าขาวขนาดพอๆกับห่อข้าวต้มแต่มีคราบน้ำเหลืองซึมทะลุออกมาและกลิ่น จากตรงนั้นก็เหม็นที่สุด เฮ้ยอะไรวะนี่ บุญยืนเขี่ยเบาๆด้วยปลายพลั่วห่อผ้าสะเทือนน้อยๆก่อนที่เสียงสะอื้นจะดังขึ้นอีกครั้ง ฮืออยู่ตรงนี้ ครั้งนี้เขาแน่ใจว่าได้ยินจริงๆเสียงนั้นเล็ดลอดขึ้นมาจากใต้เท้าของเขาจากพื้นดินเย็นชื้นที่เขาเพิ่งขุดลงไป มือของบุญยืนเย็นวาบเขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวหายใจแรงขึ้น เขาควรทำอย่างไรต่อดีขุดต่อ หรือกลบกลับไปเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น ในหัวมีแต่เสียงสะอื้นวงเวียน คืนนั้นบุญยืนไม่ได้หลับลงง่ายเหมือนคืนอื่นเสียงสะอื้นที่ได้ยินใต้พื้นดินยังดังก้องอยู่ในหัวแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงลม หรือเพียงแค่หลอนจากกลิ่นศพแต่ลึกๆเขารู้ดีว่านั่นไม่ใช่เสียงที่ธรรมชาติจะสร้างขึ้นได้ เช้ามืดวันรุ่งขึ้นเขาตื่นแต่ฟ้ายังไม่สางเดินกลับไปยังหลุมท้ายวัดที่เขารีบกลบดินกลับอย่างลวกๆเมื่อวานดินตรงนั้นยังใหม่ อยู่ลักษณะเหมือนฝังกลบอะไรบางอย่างลงไปจริงๆและมีรอยยุบเล็กๆตรงกลางหลุมเหมือนมีอะไรข้างใต้ไหวตัว เขายืนจ้องอยู่นานก่อนจะตัดสินใจเดินขึ้นไปหาเจ้าอาวาสที่กำลังสวดมนต์ในโบสถ์ หลังจากรอจนเสียงสวดจบบุญยืนก็ยกมือไหว้แล้วพูดเสียงเบา หลวงพ่อผมเจออะไรแปลกๆตอนขุดหลุมเมื่อวาน เจ้าอาวาสหันมามองช้าๆแววตาสงบนิ่งแต่มีอะไรบางอย่างในแววนั้น ที่ทำให้บุญยืนรู้สึกเหมือนถูกมองลึกเข้าไปในใจ เสียงใช่ไหมเจ้าอาวาสถาม คำถามนั้นทำให้บุญยืนเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอลงไปถึงปลายเท้า ครับเสียงสะอื้นแล้วก็มีห่อผ้าอยู่ในดินกลิ่นเหม็นมาก ผมแค่แตะมันนิดเดียวเองนะครับ เจ้าอาวาสถอนหายใจยาวแล้วเดินนำบุญยืนไปยังห้องเล็กๆข้างโบสถ์ซึ่งเขาไม่เคยเข้าไป ภายในห้องนั้นมีเพียงตู้ไม้เก่าๆกับพระพุทธรูปปูนปั้นที่มีรอยร้าว หลายจุดเจ้าอาวาสเปิดตู้หยิบพวงมาลัยแห้งกับเชิงเทียนทองเหลืองขึ้นมาวางไว้บนหิ้งแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า ของบางอย่างฝังไว้เพราะมันต้องอยู่ใต้ดินอย่าไปรบกวนมันอีกห้ามขุดต่อห้ามเปิดและห้ามพูดถึงอีก แต่ว่า ไม่มีแต่น้ำเสียงเจ้าอาวาสเปลี่ยนเป็นจริงจัง บุญยืนเองทำงานที่วัดนี้มานานข้ารู้ว่าเองไม่ใช่คนอยากรู้อยากเห็นแต่อันนี้เองฟังข้านะห้ามแตะต้องอีกเด็ดขาด บุญยืนจำใจพยักหน้าแม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถามไม่ว่าจะเรื่องเสียงเรื่องห่อผ้าหรือคำพูดของเจ้าอาวาสที่ฟังดูเหมือนเคยรู้มาก่อนแล้วว่าอะไรถูกฝังไว้ที่นั่น คืนนั้นเขาเข้านอนเร็วพยายามไม่คิดถึงหลุมไม่คิดถึงเสียงแต่ฝันกลับมาอีกจนได้ ในฝันเขายืนอยู่กลางหลุมเดิมรอบตัวมีดินท่วมสูงจนแทบจะกลบเขาขึ้นมาเสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้แผ่วเบาเหมือนเมื่อวานมันชัดเจนใกล้มาก และอยู่ตรงหน้า เด็กผู้หญิงผมยาวในชุดขาวยืนก้มหน้าอยู่ในหลุมเดียวกับเขา ช่วย หนูด้วยเสียงนั้นแหบพร่ามือเล็กๆข้างหนึ่งยื่นออกมาจากผ้าขาวในฝันก่อนที่ดิน จะถล่มลงจากข้างบนกลบทุกอย่างจนมิด บุญยืนสะดุ้งตื่นกลางดึกหอบหายใจรุนแรงข้างหูยังมีเสียงร้องไห้จางๆดังอยู่เหมือนเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วินาที เขาลุกขึ้นเดินไปล้างหน้าในอ่างหลังบ้านวัดก่อนจะชะงัก ที่พื้นซีเมนต์เปียกมีรอยเท้าเล็กๆและดินตรงจากทางป่าเดินเข้ามาหน้าบ้านเขาแล้วหยุดที่หน้าประตู เขาเงยหน้ามองไปยังความเงียบรอบตัว ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว แต่ลมเย็นๆวูบหนึ่งพัดเฉียดผ่านหลังคอ เช้าวันต่อมาต้น เด็กวัดวัยสิบห้าปีที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ ได้ไม่กี่เดือนวิ่งกระหึกกระหอบขึ้นกุฏิ เจ้าอาวาสใบหน้าซีดเผือดเหมือนเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ เจ้าอาวาสที่กำลังนั่งจัดดอกไม้บูชาพระเงยหน้าขึ้นมองเด็กหนุ่มด้วยสีหน้าสงบ ค่อยๆพูดไหว้พระก่อนแล้วค่อยเล่า ต้นพนมมือสั่นๆแล้วพูดด้วยเสียงแผ่ว เมื่อคืนผมเดินไปเอาน้ำตรงโอ่งท้ายวัดครับ แล้วผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ใต้ต้นโพใส่ชุดขาวหันหลังให้ผมคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านหลงเข้ามาก็เลยจะเข้าไปดูแต่ เขากลืนน้ำลายลงคอเสียงหอบยังไม่หาย แต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆเขากลับนั่งลงกับพื้นแล้วขุดดินด้วยมือเปล่าเหมือนคนบ้า ผมจะเรียกก็เรียกไม่ออกขาก็ขยับไม่ได้จนเขาหันหน้ามามอง หน้าเป็นยังไงเจ้าอาวาสถามเรียบ ฮ่าฮ่า ต้นกลืนน้ำลายอีกครั้ง ไม่มีตาครับเบ้าตาเป็นรอยลึกดำเหมือนเน่ามานานแล้ว แล้วผมก็เป็นลมไปเลยตื่นอีกทีก็เช้าแล้ว เจ้าอาวาสเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหยิบเชือกถักจากหัวเตียงแล้วพูดกับต้น คืนนี้อย่าออกไปไหนอีกอยู่แต่ในกุฏิ แล้วก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับใครเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง วันเดียวกันนั้นเองบุญยืนก็สังเกตเห็นว่าแม้แต่หมาวัดที่ปกติจะชอบมานอนแถวต้นโพหลังวัดก็เริ่มหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นพวกมันหอนตั้งแต่ยังไม่มืดดีแล้วเงียบไปทันทีเมื่อพลบค่ำเหมือนรู้ว่าควรเงียบ คืนต่อมาบุญยืนตัดสินใจแอบออกจากกุฏิพกไฟฉายเล็กๆไปที่หลุมเดิม ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยคำถามและความอยากรู้ที่ค้างคา พื้นดินตรงนั้นยังมีรอยยุบเล็กๆแต่คืนนี้ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยมีเพียงเสียงลมวิววิวผ่านซอกต้นโพ เขาใช้ปลายเท้าเขี่ยดูตรงตำแหน่งที่เจอห่อผ้าเมื่อวันก่อนแต่ยังไม่ทันจะขยับเท้าได้มากเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินหลังวัด บุญยืนรีบปิดไฟฉายแล้วแอบหลังต้นไม้ร่างเล็กๆในชุดขาวเดินออกมาจากความมืดมือเปื้อนโคลนดินแห้งติดที่ปลายนิ้ว คือเด็กผู้หญิงคนเดิมจากในฝัน เธอก้มหน้าตลอดเดินมาหยุดที่หลุมยืนนิ่งเหมือนกำลังฟังบางอย่างก่อนจะค่อยๆนั่งลงขุดดินด้วยมือทั้งสองข้างอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังขึ้นมาอีกครั้ง หนูอยู่ตรงนี้ไม่มีใครช่วยหนูเลย บุญยืนไม่กล้าขยับไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง แล้วจู่ๆเด็กหญิงก็เงยหน้าขึ้นหันมามองตรงที่เขาหลบอยู่ตรงตาเธอไม่มีอะไร เลยมีแต่โพรงดำเปียกชื้น และน้ำตาที่ไหลจากเบ้าตาแห้ง ฮ่าฮ่า เสียงเธอเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงแหบต่ำ ทำไมถึงฝังหนูอีก ทันใดนั้นดินทั้งหลุมยุบตัวลงเหมือนถูกดูดหายร่างเด็กหญิง ก็หายไปในพริบตาเหลือไว้แค่กลิ่นเหม็นเน่าฉุนเฉียว และดินเปียกชื้นที่เหมือนเพิ่งมีอะไรแหวกผ่าน บุญยืนไม่กล้าอยู่ต่อรีบวิ่งกลับกุฏิ แต่ระหว่างทางกลับเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งตามหลังเขาตลอดทาง แต่เมื่อหันไปดูไม่มีใครเลย วันถัดมาบุญยืนไม่อาจทนความสงสัยได้อีกเขาตัดสินใจไปถาม หลวงพ่อแสวง เจ้าอาวาสอย่างตรงไปตรงมาขณะท่านนั่งตากแดดยามเช้าอยู่ริมระเบียงกุฏิ หลวงพ่อผมมีเรื่องอยากถาม ว่ามาโยม เจ้าอาวาสตอบเรียบๆไม่หันกลับมามอง หลุมที่ผมขุดตรงใต้ต้นโพทำไมท่านให้กลบโดยไม่ถามอะไรเลยทั้งที่ในนั้นมันมี ผ้าห่อของบางอย่าง หลวงพ่อพูดต่อให้ กลิ่นเหม็นเสียงร้องใช่ไหม บุญยืนนิ่งก่อนพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า หลวงพ่อถอนหายใจแล้วพูดเสียงเบาลง นั่นไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่คนแรกที่เจอ ท่านรู้ อาตมารู้แต่เลือกจะเงียบเพราะบางอย่างถ้าไม่พูดมันจะไม่ตื่นขึ้นมาเต็มตัว ท่านหยิบย่ามผ้าขาวขึ้นมาแล้วหยิบซองกระดาษเก่าๆออกมาให้บุญยืนดู ด้านในคือภาพถ่ายขาวดำซีดจางรูปเด็กหญิงหน้าตาเรียบร้อยใส่ชุดไทย นั่งถ่ายเดี่ยวใต้ภาพมีลายมือเขียนว่าวิภาอายุเก้าขวบมรณภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เธอเป็นใครครับ เด็กวัดที่เคยมาช่วยงานอยู่ช่วงหนึ่งสมัย เจ้าอาวาสรูปก่อน เป็นเด็กเร่ร่อน ไม่มีพ่อแม่ชาวบ้านเก็บมาให้วัดดูแล หลวงพ่อเงียบไปเล็กน้อยก่อนพูดต่อ ว่ากันว่าอยู่ไปไม่นานเธอก็หายไป ตอนนั้นหลายคนถามแต่เจ้าอาวาสบอกว่า ญาติมารับไปแล้ว ไม่มีใครกล้าขัดแต่มีเด็กวัดรุ่นเดียวกันคนหนึ่ง เคยบอกว่าเห็นเธอร้องไห้อยู่หลังวัดก่อนจะหายตัวไปตรงต้นโพนั่นแหละ บุญยืนเงียบรู้สึกเหมือนบางอย่างในอกหนักอึ้งขึ้นมาเรื่อย ฮ่าฮ่า แล้วที่กลบหลุมไปเพราะท่านกลัวว่าอะไรจะตามมาหรือครับ ไม่ใช่กลัวแต่ต้องไม่ปลุกมันให้ตื่นมากกว่านี้ หลวงพ่อแสวงลุกขึ้นยืนถือไม้เท้าพิงกับประตู หลายปีที่ผ่านมาเราฝังบางสิ่งไว้ในวัดนี้มากกว่าศพฝังความเงียบฝังความกลัวฝังความผิด ค่ำวันนั้นบุญยืนกลับไปที่กุฏิด้วยความรู้สึกเหมือนมีมือใครสักคนกดเขาไว้ให้จมลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่รบกวนใจที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กหญิงในรูป แต่คือความรู้สึกว่าเธอยังไม่เคยจากไปไหน คืนนั้นเขาตัดสินใจลุกขึ้นมาอีกครั้งไฟฉายอยู่ในมือใจเต้นแรงเมื่อเดินมาอยู่ตรงหลุมเดิม พื้นดินดูเหมือนถูกขุดใหม่ ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันยุบตัวลงลึกไปอีกเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใต้ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง หนูหนาวอย่าฝังหนูอีกเลยนะ มือเล็กๆข้างหนึ่งโผล่ขึ้นจากดินสีซีดเทาเหมือนแช่น้ำมานานขยับช้าๆเหมือนกำลังจะควานหาทางออก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว บุญยืนวิ่งหนีกลับกุฏิหัวใจเต้นระรัวใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ เขารู้แล้ว สิ่งที่เจอในหลุมไม่ใช่แค่ความหลอน แต่มันคือคำขอครั้งสุดท้ายของบางวิญญาณที่ไม่เคยได้หลับ หลังจากคืนนั้นบุญยืนก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนใบหน้าเขาซูบซีด ลงเรื่อยๆราวกับถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นเสียงสะอื้นที่เขาเคยได้ยินจากใต้ดินกลายเป็นเสียงในหัวที่ดังขึ้นทุกค่ำคืน บางคืนเขาฝันเห็นมือเด็กข้างนั้นค่อยๆขุดดินขึ้นมาช้าๆแล้ว ดวงหน้าประดินก็โผล่ขึ้นมาจากความมืดมองตรงมาที่เขาไม่กระพริบตา วันหนึ่งบุญยืนตัดสินใจไปสารภาพกับหลวงพ่อ หลวงพ่อผมทนไม่ไหวแล้วครับ เจ้าอาวาสเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วพูดเสียงเรียบ โยมไปปลุกของเก่าขึ้นมาบางอย่างที่ควรจะถูกลืม ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมรู้สึกว่ามันยังรออะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่แค่อยากให้เรากลบกลับไปเฉยๆ บุญยืนพูดทั้งน้ำตา เจ้าอาวาสถอนหายใจ ไม่มีใครอยากพูดถึงเด็กคนนั้นตายเพราะอะไรไม่มีใครกล้ายืนยันแต่คนที่รู้ก็ไม่อยู่แล้ว อาตมาทำได้แค่สวดส่งเขาแต่ถ้าจิตยังผูกไว้กับวัดนี้มันก็ไม่ไปไหน บุญยืนไม่รู้จะพูดอะไร ในหัวมีแต่คำถามว่าแล้วเขาควรทำยังไงกับหลุมนั้นกับเสียงสะอื้นนั้น เขาเดินกลับไปใต้ต้นโพอีกครั้งมือถือจอบไว้แน่นใจสั่นสถาน พื้นดินบริเวณหลุมเหมือนยุบตัวลงไปมากกว่าที่เคย บุญยืนตัดสินใจเริ่มขุดอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาขุดลึกกว่าเดิม ผ่านชั้นดินเก่ากลิ่นเน่าเหม็นกลับมาอีกครั้งแต่เขาฝืนทนไว้ เขาขุดลงไปจนถึงสิ่งที่ห่อด้วยผ้าขาวผืนผ้าเล็กกว่าที่คิดและมีรอยเปื้อนสีคล้ำกระจายรอบ ฮ่าฮ่า แต่คราวนี้ไม่มีเสียงไม่มีมือเล็ก ฮ่าฮ่า มีเพียงความเงียบลึกและหนัก บุญยืนนั่งลงเขาไม่ได้เปิดผ้าออก แต่กลับหยิบกล่องไม้เล็กๆที่เตรียมไว้มาใส่ผ้านั้นไว้แล้วปิดฝาแน่น เขานั่งพนมมืออยู่นานหายใจทีสวดอะไรไม่ได้เป็นคำได้แค่เสียงในคอคล้ายคนสับสนระหว่างสำนึกผิดกับความกลัว จากนั้นเขาค่อยๆกลบหลุมลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพื่อฝังให้ลึกกว่าเดิม แต่เพื่อยอมรับว่ามีบางอย่างถูกฝังอยู่ที่นี่ คืนนั้นเขานั่งใต้ต้นโพจนสว่าง ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีมือโผล่ขึ้นมา มีแค่ลมอ่อนๆพัดผ่านใบโพดังกรอบแกรบคล้ายเสียงปลอบโยน แต่เรื่องก็ไม่ได้จบลงตรงนั้น เดือนต่อมาชาวบ้านที่มาทำบุญเริ่มเห็นเด็กหญิงในชุดไทย ยืนอยู่ตรงใต้ต้นโพตอนเช้ามืดร่างนั้น ไม่พูดอะไรแค่ยืนมองกลุ่มคนเงียบๆแล้วหายไปเมื่อพระออกบิณฑบาต บางคืนพระเณรจะได้ยินเสียงวิ่งเบาๆรอบโบสถ์เหมือนเสียงเท้าเปล่าของเด็ก บางทีก็มีเสียงเด็กพูดเบาๆข้างหู ขอบคุณที่ไม่ลืมหนู แต่ไม่มีใครกล้าขุดตรงนั้นอีก ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเสียงนั้นคือใคร และไม่มีใครกล้าเถียงว่าใต้ต้นโพ หลุมนั้นยังฝังบางอย่างไว้เหมือนเดิม